ตำแหน่ง P ขึ้นแล้วนะครับอ๋อ P ไม่เป็นไร P มืดไปนิดนึง R N D D หาย อ้าว D โอเคครับ ได้แล้วนะตำแหน่งคันเกียร์นะครับ เป็นของรถ Sonic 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 นะครับ วาง Vios ตำแหน่ง อืม อันนี้นักเรียนจากสกลนะครับ อ่ะ สกล เพื่อชนระบบ Vios นะครับ กล่อง Vios นะครับ กล่อง Vios เพื่อชนระบบ Sonic นะครับ เห็นไหมตำแหน่งคันเกียร์นะครับ รถจะได้ใช้คันเกียร์เดิมนะครับ ใช้คันเกียร์เดิมทั้งหมดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ